มันก็วางอยู่นั่นมันได้ไปไหน
เพื่อเหรอ
หมวก
ที่เลือกสักเขาประดาน
หืม
เข้าค่อยนะค่อยกินนี่หมดแล้วค่อยไม่ได้มาเข้าค่อยเข้าเย็น
ไปเอาเถอะกันยังวะน่ะ ตั้ง
บ่แล้วยาก
กันก็ห้าวไปคือสามลบแล้วได้มานี่นะกับบักสองแสบสู้เดียวอยู่นี่
แต่แล้วคนละอิ่ม
เขาก็อิ่มมาหลายแล้ว เวลาเข้าไป ทั้งหมดเมียนตื่นลงส่ง
ตื่นแล้วกินเอาเอาหมูให้มันแล้ว
ออกมานั่งตามผัก
เอาที่ข้าวขึ้นตั้งข้างนอกจ้ะ
เขาบอกให้มันแบบเมื่อกี้นี่
แม่นบอก บอก
มานั่ง
ถ้าไปเอาที่ข้าวทางในเด้อมากินข้าว
มาค่ะมื้อแซ่บแซ่บนะคะ
ค่อยไม่ได้ ค่อยไม่สังเกตว่าที่เขาไปเอาเข้าไปแล้วนะมา
วันนี้
เมื่อ
จ้ะ
เมื่อกี้นะไปละ
คืนยัง ไม่รู้จักจริงๆเขาจะบอกอยู่ตัวกับเขา
เปิดไป มานั่งกับพี่
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยว
อืม
ไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปเอาไหม ของแต่ละมือเจ้า
มา
ค่อยแกงให้แกงเครียดให้ค่อยค่อยกินรสลูกค่อยรส
ของหวาน
<laughs> นั่งอยู่เลย
แต่เกรงใจแม่
จะกินเท่ายุ่ง
กินได้ไหมลูก ไม่กินอยู่กินได้ครับ
ว่าค่อยนะ
กินได้ครับบอก
ค่อยก็เหลือ
อืมตักกินทั้งน้อยนึงละ
เข้ากินไม่หมดค่อยเริ่มมีเสียเขา
รับหลังแม่เอามามาต้ม
เมื่อกี้นะว่าเราขอบคุณครับมันบอกไม่เห็น
อย่างเงี้ยเหรอ
ย่างหมู
เอาไปให้น้องเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเอาไปเฮ้ยแม่
มวยนำหมูว่ามากินหลายอ่ะเทศแหละ ขอบแค่คนนั้นเหรอพอแล้ว ว้าลูกลูกหนูตัวไม่กินหึงกันเนาะตะกี้นอนได้นอนพัดแต่ก่อนเด็กๆกินแล้วอยู่บกก่อนอ่ะแต่ก่อนพ่อแม่ไปกินอะไรก็กินหมด
กิน เออเออเออ อืม
แต่เขาไม่ได้กินนานแล้วไง
ทีนี้ ตอนนี้แกโตแล้วไงแกก็เลย
อืม มันก็เลยเคลียร์
อืม
อืม
ไม่บอกมันเย็น
ฮอน
เย็นสโล
คุณจะมีฮอนบอก
ฮ้อน
อันนี้ก็ดู
พัดลม
แกงเพื่อนก็หลายเลยอ่ะ
พัดลมกะอดเอา
แต่เธอยายไม่ค่อยได้เหอะมันไม่เนี่ยไม่ได้เหอะ มีหูมีกินแล้ว ไม่กินก็ไม่บอกเมียนะ ไม่คือในยายพวกมันพัด น้ำยำโคตรมาเทลงแบบส้ม
อืม
พอกินก็ยังส้มเลย
ที่หลังคนจริงๆมันต้องผสม
เทหลายจ้า
เออเวลา ภาษากินกับลุงอ่ะ
ก็กินละบ่ไอ้เสือเป็นไร
พี่เสือ
เสืออยู่ในห้อง
แล้วอยู่ในหลืบ
อยู่โรงงานไม่อยู่แต่แล้วก็กินข้าวเข้าห้อง
อืมเออห้องมาหากิน
ข้าวเจ้าก็เหลือเขาอันนี้ก็เหลือก็เลยเขาก็เลยมีเสียเขา
เขาเจ้าเหลือเขาก็พูดแล้วผูกก็หมา
อืม
ไปด่าอยู่เขาก็ นึ่งข้าวเหนียวพร้อม ไปต้มหมูบดหมูบดกับ
อันนี้ก็ไอ้สองอันนะนะ
เมื่อแรงเขายังเราเป็นคนหุงเอง
ไก่ เขาเอาให้หมาต้มต้มต้มแล้วก็ปรุงอย่าง
ของเขาเจ้ามาแล้ว
เออเขายังเราหุง
ดีเลย หมากินยังไงวะเนี่ย
อืม
จะซื้อน้ำน้อยผม
จะชิมก็อาหารหมา
แล้วเขาหอมหอม
พอนะเข้าอะไรไอ้เสือบอก
ต้มให้หมา
ก็ ใส่น้ำหลายบอกหรือมัน
จะมันกินเบิดอยู่บ่
นี่แม่
มันมันขึ้นหม้อบ่
นี่แม่โซ่น้อยพวก
เชื่อพอดี เชื่อพอดี
พอเขามักแบบ
ต้องใส่น้ำน้อยกว่านี้ค่อยหุงเมื่อเช้าเมื่อเช้าใส่น้ำเยอะอยู่
ค่อยหุงเมื่อคืนนี้
อะไร
ค่อยมักแบบแจ๊ะๆอะ
ข้าวหอมมะลิเสือ
เขาเอาให้ไปเฮ้ยเดี๋ยวสองถุงนะ
เขาหอมมาเลย
เอาหอมมัน
เอฟซีซื้อเฮ้อ
อืมขนมอันนั้นน่ะ
อืม
ข้าวหอมมาเลยเถอะ
ปลาไทยบ้านยังเราไปทอด
ขนมข้าวเกรียบ
อืมจะเอาไปทอด
ข้าวเหนียวข้าวเกรี๊ยวเขาส่งมาเฮ้อคุณเขาเลยแอม
คุณอยู่ในไลน์
คุณอยู่ในไลน์
<laughs> ลงมาเท่าอ่ะดิ
บ่นะ
เพราะอันเป็นตัวมันน้อยมันแคบมากแล้ว
พอคง
ไม่ซูมเบิ่งมืออื่น
กินอยู่ร้านกัน
เฮาอุ่นเฮาบอกเขาคือฮอนก็หมู่ก็ผัว เจ้าไปลากเอารถมาชาร์จแบตบ่
ค่อยไปเอามาเอาข้าวขาหมูไปแช่ไว้นู่น
เอาแล้วคืนไปใช้แล้ว
อ๋อ เออเมื่อเช้าน่ะเอาคอลลาเจน
ถ้าตู้ใหญ่ค่อยมาเขาไม่ห่วงหรอกเอาใส่ได้เยอะเพราะมันสองข้างล่างมันต้องฟิตหมดเลย
อืม
เดี๋ยวอันนี้เราไปตลาดเมื่อวานด้วยซ้ำไป
เต็มปลอยอยู่เดี๋ยวจะพัก
อืม อันนี้มันใส่ไหวจะสองกระปุกเลยโอ้
เดี๋ยวจะเบิ่งให้ที่บอกเอาเขาว่าจะแซ่บ
เฮ้ยตามกลุ่มกับมาขึ้นเนี่ยบอกหุ้งไปเด็ดมา ไปพอน้ำยำในตู้เย็น เปรี้ยวมากเลยน้ำยำ
อันเนี้ย
ใส่เยอะจ้วกเลย
ตำนี้ผสมปลาแดกอันนั้นแล้วก็ปลาแดกขวดน้ำเด้อ
อืมมันไม่ได้ขวดนะไปได้ขวดซื้อมาแล้ว
อืม
แปลกมันสม มันอร่อย แปลกสมตำเมงก็แซ่บนะ ตัวปิ้งก็แซ่บ
ดู เมื่อคืนดูดูไลฟ์สดป้าแตนตอนป้าแตนกำลังเอากุ้งล้างไอ้นางสุดาแหละหลับไปเลยตอนนั้นนะดูหลับแล้วเนี่ย
อืม
นอนดูหลับนอนดูในมุ้ง
แย่ลงไปแล้วพาได้เบิ่งเบิ่งปันไปนะค่ะ
ไอ้เสือให้คอยวะ แล้วพวกพูดให้น้องสับสนเห็นปะ เพื่อนกันย่างไปพุ้นค่อยแล้วว่า พ่อปิดไอ้ตู้แล้ว มาเอาอยู่อยู่ร้านนะเขาได้สัญญางมานี่ลุงสัญญางออกมา
อืม อืมนำกดมา
มามาเอาอะไรลูกเอาโซดาสัญญางไปเอากับพ่อ
อืม
บัดนี้ พ่อว่า
เมื่อแล้วบอกครับอืม
โซดาบ้านร้านปุ๊กก็มีบอกมีอ่ะก็เอาอยู่นี่ก็ได้
อะไร
ย่างเราไปแล้วย่างเรามาสองลมน้ำมนต์พี่เสือเราแบบ
ยาก
เขาไม่ได้กินตำกุ้งแหละ
พูดพูดพูดให้น้อง
ให้ลูกผิดหวังบ้าแบบตำทุเรียน แต่จำทุเรียนมีแซ่บแบบลุจนแบบ
สั่งสี่โมงเย็นได้กินสี่ทุ่ม
เขาอุตส่าห์แบบล้างดึงอย่างดีนะแต่ว่ากุ้งใหญ่มีคอลลาเจนดำดำทั้งเตือนหัวมันเนาะ ธรรมดากุ้งน้อยมันเส้นอยู่ข้างหลัง ค่อยกินมันชมเลยแบบ บุกไหม
เขายังละแจกสูตรให้เรา
เอาน้ำบ่เอาเธอกุ้งไป
เขา
เอาไปแรกเธอ แม่ต้องใส่หนักปลาร้าแหละเค็ม
เขายังละแจกสูตรยำเขาจะเอาให้ติ๊กต็อก
มันยำกับแซ่บ
แซ่บนะ
หากัน ใส่อันนำสำเร็จของเขานะ
ก็ได้ก่อนเลย
เข้ากัน แกงเทศก็หึงก็แห้งแล้วเลยมันก็หิวเหรอดอก ก็เปาะกุ้งเลย ส้มกินดิบเลยส้มข้างไปซิมยังส้มเลย มันมันเต๊ก
ย่างแบบนี้นะกินกับ
ดีเป็ด
แกงขี้เหล็กนะโหใส่แกงขี้เหล็กนี่แซ่บ
เราจะมันบอก
อืม
แกงหวานของสาวว่าแซ่บ
ยำยำได้บอกไม่ได้หมู
เฮ็ดผัดหวาน
ได้กินพออยู่ถึงอยู่
มันหนุ่มอยู่นะ
มันไม่แข็ง
เติมเติม
มันไหม้มันหนุ่ม
อ่ะเติมเติม
อืมมามา
ทำไม
เอาให้น้องเดี๋ยวเนาะ
เออนะ
คือมันระหึ่มลงมาบาดนี้
ไม่เอา
ไป
อืมมันนะเอ้ย
โอ้โห
อืม
แล้ววันจันทร์ได้ไม่ได้ไปเรื่องนะ ถ้าเช้านี้
แต่เสร็จบ่
เออ
โตสองพัน เก้าหนึ่ง อืม เขาก็ไปนะ
นั่นแหละอีเปรี้ยวมาแล้ว
มาหรอบ่
เออมามื้อมันมามื้ออื่นเขา
อืม
อืม
เขามาเรียนทางนี้
ถามว่าอื่นบ่
อืม
วันจันทร์ก็มาเองงานแต่ไป
เป็นไง
ร้อนนี่มากเจ้า
โดนนะ
อืม
มัน
มา
แซ่บๆ
จันทร์
ตอนเลย
นะคะ อืม
มันจันทร์ของเขาได้แต่ความเจ้า
หมูย่าง ตำถั่ว เวอร์ฟางห้อง
เป็นเอกสาร
บึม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 
ปุ๊บอาจารย์มาอีกปุ๊บหลังเก่าแหละเอามา
หันแล้วเหรอ
จานนี้คือหยิบดูเด้อ
<laughs> เบิดแล้วล่ะ
หมดแล้วนะ
เนี่ยข้าวเทงมากินเดี๋ยววันนี้น่ะข้าวมากินอ่า
แซ่บ
ก็สาวกินเพื่อนเพื่อนมันแล้วก็ภารกิจเพื่อนภารกิจมันเนาะ
อืม
อยากมาเช้ามาสายอยากไปเนาะ
ต้มไก่ฟังเสียงมาแซ่บได้ บอก
ต้มซุปอยู่
แล้วต่ำก็ต้มมันทำไมเรากินบุหรี่ แม่เขาก็แซ่บอ่ะคือเขาเอง
ก็เลยอีแม่ให้
เพื่อนคือลูกอ่ะ
เอาไปซิมคือพี่เสือเพิ่นคือมาละแซ่บกูจะ ซิมแล้ว
เพราะเราคือลูกอ่ะแม่อันนี้เปรี้ยวอันนี้เค็มยังใส่แม่ผงนัวเยอะ ป้ามนทุกตีหลายเลยหลายชุดเต็ม
ลูก นะ
เอฟซีก็โหเหรอ
ไอ้ลูกลูกอีแม่ก็ไม่ต่างจากลูกเจ้าแล้ว
ถ้ามันส้มผมจะค่อย ไปดูเขาก็ส้ม เขาชิมอะไรมันเปรี้ยวอย่างไรบ้าง คือแนวมนติ
แม่ทำเรากินติดแล้วแต่เราทำเป็นสวนมันติดไม่ได้
พี่เสือ พี่เสือ
เราส่งก็กลับมา
แต่ว่าคนที่มากินเป็นใครหรอ
เอาเราให้มากิน
โอม
โอ้มันคนกินไม่ติ
เบิดอะไร
มิติ
อืมกินแล้วก็กินมัน
บอกว่าว่าจะกินอย่างเดียว
อืม
เราก็ไปนอนก่อน เบิดเลย
หอดดาวผู้เฒ่านั้นเว้นบ่
เสือแล้วนอนเสือเขาทำแล้ว
เขาทำแล้ว
เราจะรับแบบตะวัน
เสือกินมื้อนี้นะมื้อเย็นไม่ต้องกินนะเสือ
เราหนังอยู่แล้วก็เหรอ
อืม
ยิ้มก็เหมือนคืน
ถ้ามีไฟกินนะมันแบบทุกอย่างน้ำทำตู้เย็นถ้าเผื่อมัน
อืม
มันไม่แซ่บ
ต้องกินแล้ว
ไปบ้านทำไมได้น้ำแข็ง
มันติดตู้เย็นไปเดี๋ยวนู้น
โอ้
ของเปรี้ยว
จะดุนละ
เจ้าไปซื้อไข่แหละ
ให้ภาษาซื้อมาล่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เออกินกาแฟนะ
สวัสดีค่ะ
ค่อยเว้าเรื่อง
เป็นบ้าละ
ค่อยเว้าเรื่องหมาร้านกาแฟให้เจะฟังก่อน
ไม่พอมันโตแล้วพาไปปิดแล้ว
บ้า
เช้าไม่เมา
เนี่ยนะ
พวกระบอ
มันยังไม่ทันได้พอแปดได้หนึ่ง ของเราไปแล้วมัน
พอแล้วครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ